ที่เราจะทำกระปุกออมสินของเราวันนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะที่จะใช้ในการทำกระปุกออมสินนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือขวดเปล่านะคะเป็นขวดน้ำดื่มที่เราดื่มแล้วเรียบร้อยแล้วและหมดแล้วนะคะอาจจะเป็นขวดเล็กก็ได้ หรืออาจจะเป็นขวดใหญ่ก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆเลย อย่างที่สองนะคะก็คือกระดาษค่ะ กระดาษนี้เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะสำหรับขวดน้ำขวดใหญ่ นะคะอุปกรณ์อย่างที่สองนะคะที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะอยู่ด้านหน้าครูดุจเลยนะคะอุปกรณ์อย่างที่สองก็คืออะไรคะสีไม้ค่ะซึ่งเด็กๆก็น่าจะเตรียมแล้วเหมือนกัน อุปกรณ์อย่างที่สามนะคะที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ กาวค่ะอ่ากาวนะคะอุปกรณ์ต่อไปนะคะก็คือสกอตเทปนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ มีดคัตเตอร์อันนี้เด็กๆไม่ต้องใช้แต่คนที่จะใช้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่จะช่วยเด็กๆในการทำกิจกรรมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปเช่นเดียวกัน กรรไกรนะคะกรรไกรอันนี้ใครใช้คะคุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆนะคะในการใช้กรรไกรนะคะในการตัดกระดาษนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูวิธีการทำ กระปุกออมสินของเรากันเลยนะคะไปเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกระปุกออมสินกันเลยนะคะวันนี้นะคะครูดุจจะสาธิตทำกระปุกออมสินนะคะจากขวดใหญ่นะคะขวดขนาดใหญ่นะคะดังนั้นนะคะครูดุจจะเริ่มต้นก็คือหนึ่งเราจะวาดรูปลงไปในกระดาษ เอ สี่ นะคะซึ่งวันนี้ครูดุจจะวาดรูปจากมือของครูดุจนะคะ วิธีการก็คือครูดุจจะกำมือนะคะแล้ววางมือลงไปบนกระดาษ เอ สี่ นะคะหลังจากนั้นนะคะครูดุจก็จะใช้สีดำนะคะวาดโครงร่างนิ้วมือของครูดุจนะคะ วาดโครงร่างมือของครูดุจนะคะ เด็กๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะ วาดเป็นโครงร่างนะคะ เมื่อได้โครงร่างแล้วนะคะเด็กๆยกมือขึ้นปุ๊บอ่า ตอนนี้ก็จะเป็นรูปอะไรคะ มือที่ครูดุจกำเมื่อสักครู่นี้นะคะดูซิว่าครูดุจจะวาดรูปอะไร เด็กๆสามารถวาดตามได้เลยนะคะ หลังจากที่วาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีตามจินตนาการเลยค่ะ คุณครูก็ระบายสีช้างเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าเด็กๆอยากให้ช้างมันอยู่ในป่า เด็กๆก็วาดต้นไม้เพิ่มใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะตกแต่งให้ช้างมันอยู่ในปางช้าง ปางช้างก็คือที่อยู่อาศัยของช้างเด็กๆก็สามารถวาดต่อเติมได้นะคะ ตอนนี้ช้างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรานะคะจะเอารูปช้างของเรานะคะ มาพันรอบๆกับขวดใบใหญ่นะคะ ซึ่ง ก็จะหุ้มลักษณะนี้นะคะ วิธีการนะคะทำให้เจ้ากระดาษมันติดกับขวดนะคะ เด็กๆสามารถใช้กาว ใช้กาวนะคะ หรือจะใช้สกอตเทปก็ได้นะคะ อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ คุณครูก็จะใช้สกอตเทปนะคะ ยึดติดเจ้าก็จะใช้สกอตเทปนะคะ เอากระดาษ ด้านหนึ่งนะคะ มาวางที่ขวดนะคะ ให้มีให้พอดีนะคะ ตรงกึ่งกลางขวดนะคะ เสร็จแล้วครูดุลเอาสกอตเทปแล้วค่ะ สกอตเทปนะคะจะยึดติด เสร็จแล้วก็เอากระดาษอีกข้างนะคะมาหุ้มติดนะคะจะได้พอดีเลยนะคะกับขวดของเราเทปนะคะหรือจะใช้กาวก็ได้อันนี้ครูดุจขอใช้กาวนะคะ เวลาใช้กาวนะคะเราไม่ใช้มากจนเกินไปนะคะ เราก็จะเอากาวของเรานะคะทาไปที่กระดาษ กาวจะช่วยทำให้กระดาษยึดติดกับกระดาษได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงตึงๆนำมาติดให้พอดี อ่าแค่นี้เราก็จะได้ขวดที่ทำไมคะ สวยงามตามที่เราวาดหลังจากนั้นนะคะอันนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ให้เอาปากกาอะไรคะปากกาตาม้าค่ะมาขีดนะคะตรงขวดด้านบนนะคะซึ่งจะเป็นส่วนที่เราจะเอาไว้สำหรับหยอดเงินนั่นเองนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้อะไรคะ ใช้คัตเตอร์นะคะใช้คัตเตอร์นะคะตัดลงไปบริเวณนี้นะแต่คนที่ตัดจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆตัดเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รูแบบนี้นะคะสำหรับใส่สตางค์ลงไปได้นะคะ อ่า แค่นี้นะคะกระปุกออมสินของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาหยอดกระปุกกันนะอันนี้คือเงินนะคะเวลาเราหยอดกระปุกเราก็ทำไมคะเอาเงินของเรานะคะเอาเงินของเราแบบนี้หยอดใส่ลงไปใน กระปุกแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกระปุกออมสินรูปอะไรคะรูปช้างของเราสวยไหมคะสวยมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมไปทำนะคะ